วัดนครศรีธรรมราชของเรา ไปก่อตั้งวงสองวัย ตอนสมัยโน้นเขียนใส่กระดาษเล็กๆที่อยู่ในหัวไหล่สมัยก่อน เขาเรียกว่าซองบุหรี่นะครับนะ คิดเพลงนี้ได้บนรถเมล์คลี่ออกมาโยนบุหรี่ทิ้งเลยนะครับจดกันตรงนั้นเลย นะเป็นที่มาของเพลงสะพานสายรุ้ง วงสองวัยตอนนี้ก็ ล่วงเลยมาก็ประมาณสี่สิบปีแล้ว คนอายุเจ็ดขวบสมัยนี้ก็ จะห้าสิบกันแล้ว แต่บทเพลงยังงดงาม ยังสวยงามเสมอนะครับ โดยเฉพาะ การเอาภาษาไทย ประสาน ไปในเมโลดี้แบบ เขาเรียกอะไรโฟล์กีตาร์ของอเมริกัน ได้อย่างลงตัวและงดงามที่สุด ก็ ประมาณนี้
วันนี้ติ๊กบอกคุณพ่อนะคะว่าเอาเป็นบรรยากาศสบายๆคุยกันเล่นกันสักเพลงสองเพลงเมาส์ยาวๆ <laughs> ให้โจทย์เขาไปแบบนั้นนะคะ
ตอนนี้คุณพ่อเกร็งอยู่ค่ะพูดพูดอะไรไม่ออกเพราะว่าปกติจะจะเล่นในคอนเสิร์ตที่เอ่อคนดูกลุ่มกันแล้วนะคะแล้วก็
เกรงอยู่
<laughs> แล้วก็แบบ
เป็นเกียรติเป็นเกียรติมากนะเป็นเกียรติที่เราได้มาเล่นในสถาบัน
ใช่ใช่
สถานศึกษานะคุณพ่อก็จะตื่นเต้นนิดนึง
ที่ จริงๆเป็นความปรารถนาของเราด้วยนะครับ อยากได้บรรยากาศอย่างนี้ ส่วนใหญ่แล้วก็ฟังด้วย ตาตุ่ม <laughs> คือคือสักสองเพลงพอนะเพลงช้าๆนะนอกนั้นเต้นทั้งหมดเลยนะครับ
ต้องลุกแล้ว
<laughs> ก็หลายๆคนนะที่เป็นเพื่อนที่ก่อตั้ง วงเป็นวงเพื่อชีวิตมาก็หลายวงก็ ตอนหลังก็เคยมีน้ำเสียงที่ไพเราะเพราะพริ้งอะไรเงี้ย ก็ไม่สามารถเล่นเพลงอย่างนั้นได้แล้ว ถ้าเป็นคอนเสิร์ตแล้วก็โดยเฉพาะครูคัมภีร์เนี่ย หาฟังเพลงที่เขาร้องเพราะๆไม่ได้เลยนะครับเพราะบรรยากาศเขาฮึกเหิมมากโอ้โหแบบ <laughs> อย่างกับท้ารบกันหมดเลยนะผมก็เลยว่าอืมอย่างนี้ผมถอยดีกว่า ก็ มี ท่านผู้ใหญ่ใจดีนะฮะอยากให้มาเล่นที่ มหาลัยแห่งนี้ เป็นความฝันจริงๆนะครับนะผมเคยมาเล่นที่นี่ประมาณสามสิบกว่าปีที่แล้วนะครับ
นั่นไง
ตั้งแต่ปี ประมาณปีสามสิบ ลงมาตอนนั้นเกาะยอนะครับเล่น วงอินโนเซนต์ นะ มาแบบ
อ๋อ
ผมทำเพลงใต้ดินเป็นครั้งแรก ชื่ออัลบั้มไกด์ไกด์สนามหลวงเพราะผมเล่นดนตรีข้างถนนที่สนามหลวงนะมาก็ ตัวเองก็ <laughs> ไม่มีชื่อเสียงอะไรก็ ไม่มีใครรู้จักเลยเล่นไปก็เก่งไปเล่นไปแล้วโอ้โหทรมานมากนะครับ จนมามาครั้งที่สองมาเล่นมาริโอน่าตอนนั้นนะฮะ ตอนนั้นก็โอ้โหสะพานไม้หมากของวงวงสะพานหรือเปล่าผมจำไม่ได้วงมาริโอน่าแล้ววงปากใต้ด้ามขวานมากันหมดเลยมาเล่นที่มหาลัยแห่งนี้ คนดูเยอะมากประทับใจมีความสุขมาก แต่ว่าหลังเลิกแล้วก็ปรากฏว่า สะพานข้าม บอกว่า เด็กสองฝ่ายต่างฝ่าย ตีกันนะฮะก็เลย มัน <laughs> มันคาใจอยู่เนี่ยอยากจะได้บรรยากาศอย่างเงี้ยนะฮะฝันมานานนะวันนี้สมหวังเลยครับนะฮะขอบคุณทุกท่านนะฮะ เล่นแบบไม่มีสคริปต์นะครับนะฮะตกลงกันบนเวทีเอาเพลงไหนดี <laughs> ตอนแรกก็คิดว่า คุณวุฒิบอกเอาง่ายๆสบายๆพวกเราอะไรเนี่ย มาถึงโอ้อลังการงานสร้างเลยเจอคอรัสเข้าไปเนี่ยผมตัวลีบเลยสั่นเลย ฝันกำระวีตะวันสีทองส่องสาย แสงแรงฝันกำระวีตะวันสีทองส่องสาย